เฝอจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารเวียดนาม มันคือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ แต่ว่าหมายถึงว่าร้านลุงโฮเนี่ยนะคะเขาก็เอามา adapt แบบว่าคือคนไทยเนี่ย
เขาเอามาแดบ
เขาสนุกกับการทำอาหารแล้วก็กินทำกิจกรรมบนโต๊ะร่วมกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยทำเป็นเฝอหม้อไฟขึ้นมา ซึ่งรสชาติเป็นเอกลักษณ์มาก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามากิน เฝอลุงโฮ
เฝอลุงโฮ
แต่หลายคนจะไม่รู้ว่าเฝอเนี่ยมันคืออะไร มันต่างจากชาบูยังไง มันต่างยังไงเอ่ย
เฝออ่ะไม่ใช่ชาบูแล้วก็ไม่ใช่สุกี้
แล้วมันคืออะไร
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเราพาเข้าไปกินดีกว่า
กูนึกว่าจะบอก
เฝอลุงโฮยินดีต้อนรับค่ะ สองค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านเฝอลุงโฮแล้วนะคะ เราก็มาดูเมนูกันว่าเขามีอะไรบ้าง เมนูเยอะมาก ดูดิ
อันนี้เห็นแบบชัดมากเลย
มีนี่ แล้วก็ตอนนี้มีเมนูแนะนำด้วยนะคะ
น่ากินมาก3เมนู จะมีเป็นเป็ดย่างลุงโฮ แล้วก็เป็นปลากระพงหลงสวน แล้วก็เป็นชุดหมูอันดามัน
นี่ค่ะ คุณพี่
ทำอะไรไง
พี่คะ น้ำจิ้มผสมยังไงคะ
น้ำจิ้มลูกค้าต้องผสมอย่างละครึ่งค่ะ ตัวนี้หอยซิน
ผสมให้หน่อย
นี่ทำไม
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ซอสพริกครึ่งหนึ่งส่วนตัวนี้จะรสชาติออกหวานหวานเค็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นเค็ม ลูกค้าต้องผสมอย่างละครึ่งค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมน้ำมะนาวนะคะ
ผสมให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมกับมะนาวถ้าชอบเผ็ดเพิ่ม
ขอบคุณครับ
หลายคนเมื่อกี้สงสัยใช่ไหมคะว่าเฝอคืออะไร เฝอจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารเวียดนาม มันคือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ แต่ว่าเราอะเอามา adapt
อะแดป
อย่าเรียกว่าเราไม่ใช่ร้านเราหมายถึงว่าร้านลุงโฮเนี่ยนะคะเขาก็เอามา adapt แบบว่าคือคนไทยเนี่ย
เขาเอามาแดป
เขาสนุกกับการทำอาหารแล้วก็กินทำกิจกรรมบนโต๊ะร่วมกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยทำเป็นเฝอหม้อไฟขึ้นมา ซึ่งรสชาติเป็นเอกลักษณ์มาก คือแบบว่าดีมากอะ
อ๋อเราเข้าใจแล้วไอ้อย่างนี้คือ
ซอสเขาทำ ซอสทำเอง
ที่คือแบบต่างจากสุกี้เลยก็คือน้ำจิ้มที่มันไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มมันไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้นะคะทุกคนเราต้องเข้าใจนิดนึง
มันเป็น เนี่ยมันเป็นอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าฮอยซิน อันนี้เขาเรียกว่าซอสพริก
ฮอยซินซอส
ซอสพริก ซอสพริกก็จะมีความเปรี้ยว แล้วก็เผ็ด
เหมือนเรา ที่มีความเปรี้ยว
ซาบซ่า แล้วอันนี้ล่ะคะ รสชาติเป็นไงนะ
หวาน
หวาน
เหมือนเรา
เค็ม แล้วก็จุดเด่นของร้านนี้ด้วยนอกจากน้ำจิ้มคือ
น้ำซุป
น้ำซุป
ที่แบบมีสมุนไพรคือเน้นไปทางสุขภาพ
ดูดิมันหอมมากเลยนะทุกคนอยากให้กล้องมีกลิ่นอ่ะดูดิเราจะมาชิมรออาหาร ว่ามันอร่อยไหม เขาบอกว่าเวลากินอ่ะ ถ้าสดดังอ่ะแสดงว่าอร่อยมาก
ไหนยังเขาดังๆ
เดี๋ยวมันร้อนแป๊บนึง
อย่าเป่าเขาบอกว่าถ้าเป่ามันจะเสียรสชาติ
ลิ้นพองเด้อ
ไหนขอชิมอีกทีได้
ลองชิมลองชิม บอกว่าอย่าเป่า เป็นไง <laughs> สดชื่นไหม โล่งเลย
เมื่อไหร่ของจะมาแล้วพี่
<laughs> หิวเลย
เป็ดย่างลุงโฮนะ
อุ้ย
มาก
โอ้ย
ป้า
คือหมูตอกไข่
โอ้ยกระพง
ค่ะ ว้าวมาแล้วนะคะสำหรับเมนูที่เราสั่งไปอันนี้จะเป็นปลากระพงหลงสวน
ตอนนี้ที่เรา อันนี้เป็นเป็ดย่างลุงโฮ
ก็ดูน่ากิน ดูซอสราดเขาก็เป็นสูตรของทางร้านด้วยนะมาอีกแล้ว
อาจจะไม่ต้อง <laughs> เป็นปลา
ของทานเล่น อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ปอเปี๊ยะค่ะ
แล้วอันนั้นคืออะไร
เป็นไฟนะ
ว้าว
ว้าวถ้าไปเป็นนี่เลย
หมูห่อชีส ชีสเขาอันใหญ่มากเลยบอกเลยที่นี่แบบว่าให้ชีสแบบว่า
ใช่
โบะปัง
ก็คือมีชีสอยู่ข้างใน
มีชีสอยู่ข้างในนะคะทุกคน
นี่ให้ดู
มอสซาเรลล่าชีสชีสที่ยื
อยากลองกินจะแย่แล้วอันนี้คือ
ด
อะไรเห็นมีไข่
อันนี้ชุดหมู ตอกไข่สไตล์ลุงโฮ
เยอะมากเลยนะอันเนี้ยคือจานคือ
เยอะมากเลยกี่บาทเนี่ยกี่บาท89 บาท
เยอะมาก เพียง 89 บาทเองเราออกมา
ดูทุกคนจานนี้ใหญ่มาก
จะเป็นชุดหมูอันดามัน
ใหญ่มาก
นี่เป็นชุดหมูอันดามัน
โห
อันนี้คือเป็นเมนูพิเศษนะคือถ้าอยากรีบทานเนี่ยก็คือต้องรีบมา
ต้องรีบมาเลยที่เฝอลุงโฮ
เพราะว่าเป็นเมนูพิเศษประ
ใช่
จำเดือนเท่านั้น
ดีมาก มีเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวปลา กุ้งห่อสาหร่ายเต้าหู้ปลาแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีหมูนะคะหมูก็มีแบบหมูสไลด์ แล้วก็หมูสามชั้น
ใส่เข้าไป อันนี้เป็นเมนูปลากระพงหลงสวนที่เราสั่งมานะที่เป็นเมนูพิเศษของเดือนนี้ แล้วเนี่ยเขามีน้ำจิ้มแถมมาให้ด้วยเนี่ยมาให้จิ้มกับปลาเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไง นี่จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป
น่ากินเนาะ น้ำจิ้มน่ากินมาก โอ้โห เป็นไงบ้าง
มันเข้ากันมากแล้วบ้างปลากับน้ำจิ้มเนี่ยคือมันไม่คาวเลยแล้วแบบ
จริงปะ
มันเข้ากันมากจริง
รสเนาะ ต้องไปสั่งแล้วแหละ
ๆมันจะเปรี้ยวๆหน่อยใช่
จานนี้กี่บาทถูกมาก179 บาทได้ปลากระพงครึ่งตัวเลยนะ
ต้องสั่ง เพียง 179บาท นี่เราจะมาดูน้ำจิ้มเมื่อกี้เนี่ยที่พี่เขาผสมให้เพราะเรามากินครั้งแรกเราก็แบบยังผสมไม่เป็นแล้วพี่เขาผสมให้ก็คือใส่อย่างละครึ่งแล้วก็ใส่ กระเทียมพริกมะนาวเดี๋ยวจะมาดูรสชาติมันว่าเป็นยังไงกัน คือนี้มันจะไม่ใช่ น้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปอ่ะมันจะเป็นน้ำจิ้มสำหรับเฝอเลยโดยเฉพาะอ่ะ นี่คือสีแบบน่ากินมาก คือ เข้ากันมากมันจะแบบ หวานหวานเค็มๆเปรี้ยวเผ็ดๆนิดนิดนึงอะแต่รวมๆคือมันเข้ากันมากมันเข้มข้นมาก แล้วคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
นี่ ว้าว ทุกคนมันยืดมาก
น้ำลายผมก็จะยืดเหมือนกัน
แสดงว่าหิวอันนั้นหิว ดู
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ ดู มันยืดจริงเดี๋ยวเรามากิน
อิ่มมาก
อิ่มเหมือนกันแต่ว่าร้านนี้ของเขาไม่ได้เลือดอย่างเดียว
แต่ว่า มีของหวานด้วยที่แบบ
มีของหวานอีก
สุดปังอันนี้คือคัดมาแล้ว3เมนูเมนูแรกก็คือ
เฉาก๊วยนมสดนะคะ
แล้วก็ทับทิมนมสด แล้ว
อีกอย่างหนึ่งอันนี้อยากลองมากขายดีเหมือนกัน
เป็น ไอติมกล้วยไข่ลุงโฮ
ไอติมกล้วยไข่ลุงโฮ
มีทั้งกล้วยไข่มีทั้งไอติม
ทางร้านเขาเชื่อมไข่ลุงโฮเองด้วย
เฮ้ย
กล้วยไข่กล้วยไข
กล้วยไข่่ อันนี้เป็นทับทิม
อร่อยอ่ะ นม
ไม่เหนียวทับทิมไม่เหนียวกรอบ
อันนี้เชื่อมเองแล้วนมทำเองนะจ๊ะ เฮ้ยนมสดเฮ้ย
เฮ้ย
เขาราดกะทิ
กินคู่กับไอติมด้วยไหมอ่ะ
เขาราดกะทิมาแบบว่า น่ากินมากอ่ะ ไหนลองกินมั่ง อร่อยปะ หวานไหม หวานเกินไหมหรือว่ากำลังดี
ได้แบบ ไม่หวานพอดีแบบ ได้กินแบบ
นะ
ความเป็นไทยนิดนึง หวานหวาน เนี่ย
อร่อย
ใครจะอดใจไหว
กินกะทิแบบ เต็มๆอะบอกเลย วันนี้นะคะ เราก็พามากินร้านเฝอลุงโฮนะคะ ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ หน้า ม.เกษตรกำแพงแสนนะคะ
สาขาที่เรามากินเนี่ยเป็นสาขาต้นตำรับจะอยู่ที่ หน้า ม.เกษตรกำแพงแสนแต่ว่าถ้ามีอยู่ที่อื่นก็คืออีก7สาขาถ้าใครอยู่ใกล้ก็สามารถไปกินได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดสาขาอื่นๆ ให้ลูกค้าได้ไปทานใกล้บ้านของลูกค้านะคะ ว่าอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง
สะดวกสาขาไหนก็ไปทานได้ทุกสาขาเพราะว่าเหมือนกันทุกสาขาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรสชาติและเมนูอาหาร
อร่อย อร่อยเหมือนกัน เด็ดเหมือนกัน ปังด้วย
ถูกเหมือนกันด้วย ก็ก่อนเราจะไปนะ ฝากกดติดตามเราด้วยนะตอนนี้เรามี Facebook แล้วก็ วิดีโอด้วย ถ้ามี
ช่อง ติดตามแล้วก็ subscribe ได้ที่ช่องเฝอลุงโฮนะคะ
เมนูใหม่หรือกิจกรรมดีๆอ่ะคุณจะได้รู้ก่อนใครแน่นอน
รายละเอียดอยู่ข้างใต้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย